จับตัวนางไว้ อย่าปล่อยให้นางหนีไปได้
หางของข้า ในที่สุดข้าก็สามารถล้างแค้นให้กับน้องชายของข้าได้แล้ว ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ต่อไปข้าตายแน่
นี่คือยาเสน่ห์จิ้งจอก ผู้ชายที่ได้กลิ่นนี้จะต้องคลั่ง รีบถอยไปซะ บ้าจริง เวียนหัวชะมัด
ฆ่านางซะ จิวหยวน เจ้าบ้าไปแล้วหรือไง ทำไมเจ้าถึงได้โจมตีข้า ตื่นสักทีสิ ข้ามู่เซียงนะ เจ้ารอที่จะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ โดยคนที่เจ้ารักที่สุดเถอะนะ
หามู่เซียงและคนอื่นๆเจอแล้ว
ไปตี้ เธอเป็นยังไงบ้าง
ข้าไม่เป็นไร รีบหยุดจิวหยวนเร็วเข้า
นี่ อย่าตีแรงขนาดนั้นสิ
เจ้าอยู่กับปายตี้ ข้าจะตามอีหวูไปเอง
ครั้งนี้ถ้าข้าหนีไม่พ้นแล้วก็ข้าตายแน่ ใครก็ได้ช่วยข้าที ใช่ ทางรอดมาแล้ว ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย
นั่นใครนะ
ได้โปรด ได้โปรดช่วยข้าด้วย มีคนจะฆ่าข้า
เป็นผู้หญิงที่งดงามมากเลย ไม่ต้องห่วงนะสาวน้อย ข้าจะปกป้องเจ้าเอง คืนนี้ข้ามีความสุขจริงๆ ส่งจิ้งจอกตัวนั้นมาให้ข้าซะ ไม่อย่างนั้นก็อย่าโทษข้าที่หยาบคายก็แล้วกัน ก็ลองแต่ต้องคนของข้าดูสิ ดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาก ข้าคือเหอซวน องค์ชายลำดับที่สองของเมืองหมื่นอสูร เจ้ากล้าทำร้ายข้าเหรอ เจ้ารู้แล้วว่าข้าเป็นใคร แต่เจ้าก็ยังกล้าที่จะโจมตีข้าอย่างนั้นเหรอ ต่อให้เจ้าเป็นองค์ชายรอง ข้าก็จะไม่แสดงความเมตตาหรอกนะ แม้ว่าบิดาของเจ้าจะมาเองก็ตาม เลิกพูดมากได้แล้ว ส่งนางมาให้ข้า
สิงโตตัวนี้คงปกป้องข้าไม่ได้หรอก ข้าต้องหาทางหนีให้ได้
คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ เจ้าทำโหดร้ายกับผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไง เจ้ายังเป็นผู้ชายอยู่หรือไม่ งูพิษแบบนี้นะสมควรตายแล้ว เจ้ารอข้าก่อนเถอะ วันหนึ่งส่วนเล็กข้าจะจัดการเจ้า
เชลิง
อีหวูถูกข้าเผาจนตายไปแล้ว
อีบูตายแล้ว ในที่สุดก็ตายได้สักที ขอบคุณมากที่แก้แค้นให้ข้า ต่อไปนี้ ท่านก็คือผู้มีพระคุณของข้า ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อท่าน อย่าทำแบบนี้เลยนะ เธอเป็นเพื่อนของฉันนะ การช่วยเธอคือสิ่งที่ฉันควรทำ
ขอบคุณที่เจ้าช่วยพวกเราในครั้งนี้ มีอีกเรื่องนะ ข้าได้พบกับอสูรกลุ่มหนึ่งในป่าเมื่อเร็วๆนี้ เขาบอกว่าเขาคือองค์ชายรอง และชื่อของเขาก็ดูเหมือนจะเป็นเหอซวนนะ น้องรองของข้าอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ ขอบคุณมากที่แจ้งข่าวนี้กับข้า เมื่อดูจากทิศทางของเขาแล้ว เขาน่าจะหาทางมาที่นี่ในเร็วๆนี้